ชอบอะไรก็ไปทำซะก่อน ดีกว่าล้มหมอนนอนเน่าหมดเวลา ไม่ได้ตื่นขึ้นมาทำตามที่ต้องการ ถึงตอนนั้นจะมาเสียดายมัน เพราะวันข้างหน้ามันอาจไม่มีอยู่จริง
70-80 น็อต